ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาพบกับท่านในเรื่องโชติกาเศรษฐีตอนจบ วันนี้จบกันแน่ ความจริงเมื่อวานนี้มันใกล้จะจบ แต่ก็จบไม่ลงเพราะเรื่องมันเหลือสั้น แต่สั้นถ้าจะพูดไปมันก็ไม่ทันเวลา ก็เลยหาเรื่องอื่นมาทวงไปทวงมาพอเวลามันจะได้ก็เลยจบไม่หยุดเสีย วันนี้ก็มาว่ากันตอนจบขอกล่าวต่อไปนิดหนึ่ง ว่าพระราชาไม่ขอไม่ถอดแหวนไม่สามารถจะถอดแหวนของท่านมหาเศรษฐีได้ เป็นอันย้อนหลังไปหน่อย เป็นอันว่าเมื่อท่านมหาเศรษฐีกล่าวว่าสมมติเทพ เมื่อพระราชาตั้งพันพระองค์ ก็ไม่สามารถเพื่อจะยึดเอาเรือนของข้าพระองค์ได้ ในเมื่อข้าพระองค์ไม่ปรารถนาจะให้ ตอนนี้เท้าเธอทรงกริ้ว ก็จึงได้ทรงตรัสว่า นี่หมายความว่าท่านตั้งใจจะเป็นพระราชาจะเป็นขบฏอย่างนั้นใช่ไหม ท่านมหาเศรษฐียังได้กราบทูลว่าข้าพระองค์ ข้าแต่พระองค์ อะไรเนี่ย ข้าแต่สมมติเทพข้าพระองค์ไม่พึงปรารถนาจะเป็นพระราชา คือพระราชาเมืองเดียวนี้ต้องมีองค์เดียว ถ้าข้าพระพุทธเจ้าเป็นพระราชาด้วยก็จะกลายเป็นพระราชาสององค์คู่กันไป เรื่องการพระราชานี้ข้าพระองค์ไม่พึงปรารถนา แต่ถ้าว่าจะเป็นพระราชาหรือว่าเป็นโจรก็ตาม นั้นด่ากันชัดๆนะ ว่าทรัพย์สมบัติของข้าพระพุทธเจ้านี่จะเป็นพระราชาหรือว่าจะเป็นโจรก็ตามแต่ความจริงพระเจ้าศัตรูเวลานั้นมีสภาวะเป็นโจร ตำแหน่งเป็นพระราชาแต่ว่าสภาวะที่ทำและการที่ทำเป็นโจร เหมือนกับคนที่เขาแต่งตั้งมาปกครองชาวบ้าน มีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่มีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยงมีบ้านให้พัก แต่ถ้าว่าปล้นภาษีก่อนปล้นรายได้ปล้นความสุขของประชาชน อย่างนี้คนประเภทนี้มีสภาพเป็นโจรเหมือนพระเจ้าอชาตศัตรู อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะแต่ก็ไม่ได้กลัวใครเหมือนกัน ถ้าคนเราจะขืนกลัวกันซะแล้วก็มันก็ข่มเหงกันอยู่ตลอดไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนพูดเนี่ยถูกข่มเหงมาทุกแบบ ทั้งคนนุ่งกางเกงแล้วก็คนไม่ได้นุ่งกางเกง คงเอาไว้ผมและคนไม่มีผมคนโกนผม เคยถูกเจ้าคนประเภทนี้ที่มันเลวมันข่มเหงมาซะเยอะ ถูกข่มเหงมาแล้วก็วางเฉยตลอดมา จนกระทั่งหมดความกลัว แต่ว่าถ้าจะกลัวถ้าเข้ามาตามกฎหมายตามมาตามพระธรรมวินัยนี่ยอมกลัวแน่ คือกลัวเพราะอะไรกลัวดีของเขา แต่ว่าถ้าเข้ามาเลวเมื่อไรก็เป็นทำใจเหมือนกับโชติกาเศรษฐีนี่แหละ ไม่เรื่องความเลวๆนี่ไม่มีอะไรน่ากลัว เพราะคนเลวมันเป็นคนที่ขลาดอยู่แล้วนี่มันไม่กล้าทำอะไรตรงไปตรงมา ถ้าเก่งจริงมันต้องทำตรงไปตรงมาตามกฎหมายตามพระธรรมวินัย นี่คนดีนี่เขาตั้งอยู่อารมณ์อย่างนี้ ถ้าหากว่าคนที่ไม่ตั้งตนอยู่ในทางด้านกฎหมายและพระธรรมวินัยไม่ต้องกลัว นี่จะไปกลัวอะไรกันไอ้คนเราไม่เกิดมาแค่ตาย นี่ไม่ได้ชวนให้ไปชกไปตีกับใครนะ คนเราเกิดมาเนี่ยมันแค่ตาย ถ้าเราจะไปนั่งยึดถือห่วงใยชีวิต ยอมให้เขากระทืบเล่นนี่มันไม่สมควร แต่ความจริงกระทืบด้วยเท้านี่มันเจ็บน้อยนะ แต่กระทืบด้วยความชั่วนี่มันเจ็บมาก เจ็บเพราะอะไรเพราะใจมันจำใจมันเจ็บ กระทืบด้วยเท้าเท้าบวมหลังละหายบวมก็หายเจ็บ แต่การกระทบกระเทือนใจนี่ที่มันนึกอยู่เสมอมันไม่หาย นี่เราก็ไม่ต้องกลัวใครกระทืบ เราไม่ต้องกลัวคนเลวคนเลวกลัวทำไม เพราะไอ้คนเลวเนี่ยเราไม่ต้องไปกลัว และเราก็ไม่ต้องไปแช่ง บุญวาสนาบารมีของเรามันมี เขาคิดจะฆ่าเราเขาตายเอง เขาคิดจะทำร้ายกลั่นแกล้งเราเขาก็บรรลัยไปเอง นี่อาตมาเคยเห็นมาแล้วไอ้คนยากจนนั้นไม่เป็นเราบางคนมันอยากจน แกล้งมา อะไรมาแย่งชิงความดีของชาวบ้านคือเขาสงสารชาวบ้านปรารถนาจะสงเคราะห์ให้เป็นสุข ไปแจกข้าวแจกของในคนจนจริงๆเขาให้ของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของท่านนายกรัฐมนตรีของชาวบ้านนี่ก็ช่วยเข้ามาต้องการจะสงเคราะห์คนจน แต่คนที่มั่งมีทรัพย์สินอยู่บ้างมันเป็นคนรวย ขนาดมีรถ10 ล้อตั้ง3 คันนี่บอกว่าฉันจนเจ้าค่ะ ผมจนครับก็บอกว่าโยม แต่ทำอย่างนั้นเลยปล่อยคนที่เขาไม่มีกินไม่มีใช้ได้กินแต่ของเล็กน้อย เพราะฉันก็จนเหมือนกันเจ้าค่ะผมก็จนเหมือนกัน ฟังไปฟังมาก็เลยนั่งนึกในใจบอกไอ้เจ้าคนพวกนี้มันอยากจนนะ ก็เลยประกาศแก่เจ้าหน้าที่บอกนี่พวกเธอทั้งหลาย คนที่ยากจนเราก็แจกนะวันนี้นะ ถ้าใครเขาอยากจนเราก็แจก แต่คนอยากจนมันจะต้องจนจริงๆภายในไม่ถึง2 เดือนไปอย่างช้า ความจริงก็ไม่ได้แช่งก็พูดไปอย่างนั้นเองเหตุกรรมที่เป็นอกุศลมันย่อมให้ผลในปัจจุบัน ดูแต่คนคดคนโกงเราเถอะไม่มีใครเขามีความสุขหรอก เรานึกว่าเขามีความสุขแต่ใจมันเป็นทุกข์เต็มอารมณ์ เป็นอันว่าเวลาการพาการผ่านมาเพียงเดือนเดียว ปรากฏว่าคนที่อยากจนมีรถ10 ล้ออยู่3 คันหาหมดขโมยลักหมด ขโมยลักหมดแล้วทำยังไงต่อไปไม่ช้าก็มีคนมารับถ่ายรับถอนคันหนึ่งแล้วใช้เงินเป็นแสน เพราะว่ารถคันหนึ่งนั้นมันหลายแสนเกือบล้าน แต่เขามารับถ่ายรับถอนคันหนึ่งประมาณ200,000เพราะรถยังใหม่ มอบเงินให้ไป3 คัน 600,000แต่ภายในไม่ช้า เอาไปแล้วเจ้านั่นไม่ได้ถ่ายแล้วเอาไปเลยหาย วันนี้สุดจนแล้วก็เกิดจันเถอะผ้าพันหัวเหี้ย ทำยังไงไม่มีเงินไม่มีทองจะกินก็ต้มเหล้าเถื่อนวันนี้สุดตำรวจจับเข้าตารางไปอีกถูกปรับถูกไหม นี่ได้คนอยากจนมันไม่เป็นไรใครเขาอยากจนก็เขาจนไปอาตมาไม่ได้แช่ง ตอนนี้ไอ้คนที่มันจะโกงเราก็เหมือนกันท่านหลายมันจะเลวยังไงให้มันเลวของมันไปเราจะไปเลวทำใจเป็นปกติ คิดว่าเงินของเขาเราหาได้ด้วยความสุจริต การทุจริตไม่มีสำหรับเราใครมันเอาเงินของเราไปด้วยการทุจริตไปมันก็เผาใจมันเอง ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าราคะคิไฟคือราคะคือการอยากได้ โทสะคิไฟคือโทสะถ้าเราไม่ให้เขาโกรธเขาก็ร้อนเอง โมหะคิไฟคือมันก็ไฟคือความหลงมันก็เผาผลาญในความหลงของมันให้พินาศไปเอง เห็นไหมคนที่โกงเขามันพินาศไปตั้งเยอะแยะแล้วอยู่มันก็ไม่เป็นสุขออกแล้วก็ไม่เป็นสุขตายแล้วก็ไม่เป็นสุข ไปนรก นี่พูดเรื่องอะไรกันนะเรื่องมันเหลือเดียวเดียวนี่ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรเรื่องมันจะจบ แต่คืนไม่พูดแล้วก็เวลาไม่พอไม่พอกับเวลา ย้อนใหม่ เมื่อพระราชาได้ฟังอย่างนั้นว่าถ้าเขาบอกว่าทรัพย์สมบัติของเขาเนี่ย ถ้าเขาไม่ปรารถนาจะให้เชิญยกทัพมาสัก10ได้พันทัพมันก็ไม่ได้ พระราชาถามเขาว่าท่านอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินเลย จะขบฏเลย เขาบอกว่าข้าพระเจ้าไม่ต้องการไม่ได้ขบฏ แต่ถ้าว่าราชาถ้าเขาบอกว่าจะเป็นพระราชาก็ดี หรือโจรก็ดีแหมมันน่าจะพูดว่าไอ้โจรอย่างท่าน แต่เขาพูดอย่างสุภาพนะ ว่าจะเป็นพระราชาก็ดีหรือว่าโจรก็ดีถ้าสมัยนี้คนบอกว่า จะเป็นข้าราชการก็ดีจะเป็นโจรก็ดี ฮะดีมาก เดี๋ยวไม่มีใครก็ใครก็มาจับ อยากจะจับก็เชิญ อย่าลืมไม่ได้ว่าใครบอกจะเป็นข้าราชการก็ดีหรือข้าราชการที่เป็นโจรก็ดี ข้าราชการที่ดีเขาไม่ได้เป็นโจรเขาไม่ปล้นเขาปฏิบัติตามระเบียบวินัยตำรวจทหารมีระเบียบวินัย ข้าราชการพลเรือนมีระเบียบปฏิบัติมีกฎหมายเพื่อปฏิบัติ ถ้าทำอะไรนอกเหนือไปจากนี้เขาถือว่าโจรในเครื่องแบบ ไอ้อย่างนี้เคยพบมาตั้งเยอะเวลานี้หนังสือพิมพ์เขาก็โชว์หน้ากระดาษทุกวัน ไอ้คนที่ปราบโจรนั้นมันกลายเป็นโจรซะเองคือโครมเวลานี้ แล้วก็มันก็มีอยู่ในที่ทุกสถาน แม้แต่วัดของอาตมาเองมันยังย่องเข้ามาเลย เราแจกข้าวสุกข้าวสารแจกของกับคนจนตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และตามเจตนารมณ์ของท่านนายกคือพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ในคณะทหาร ฝ่ายกรบกลาง และบรรดาประชาชนนั้นหลายช่วยกันมามากมายแต่ไอ้โจรใจร้ายพวกนี้มันหาทางกลั่นแกล้งโดยประการทั้งปวง ให้มันร่วมมือมันไม่ร่วมมือในการสงเคราะห์ประชาชน ดีเป็นดีของของเราบรรทุกรถของมันไปกลับเข้ามาส่วนที่เหลือไม่พอ มันหายไประหว่างทางเป็นข้าวสารเป็นสิบสิบถังนี่มันยังหาย ไอ้พวกโจรจังไรนี่มันมีอยู่ในที่ทุกสถาน แต่ถ้าว่าถ้าของบรรทุกรถทหารไปรับรองไม่มีหาย แล้วนี้เดี๋ยวนี้พวกนี้ทำงานตรงมาตรงไปสำรวจคนจนจนกันจริงๆไม่มีใครมาเถียงนี่ที่เขาดีจริงๆมันมี พวกทหารก็ดีพวกตำรวจก็ดีที่เขามี ที่ดีจริงๆสำหรับที่อยู่อาตมา หมายความทำงานร่วมกันมีครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่22 สิงหาคม อาตมาขอร้องไปทางตำรวจว่าต้องการจะรู้คนจนทั่วจังหวัดอุทัยธานี ว่ามีคนเท่าไหร่ขอให้รีบสำรวจด่วนต้องการรู้วันที่25ท่านร้อยตำรวจเอกประจวบนามสกุลอะไรก็ไม่รู้เป็นสารวัตรปกครองป้องกันโทรศัพท์มาบอกหลวงพ่อขอรับมันก็ชั้นเกินไปทำงานไม่ไหว ก็เลยบอกว่าทหารน่ะที่โน่น ที่อำเภอแม่สวยกับอำเภอพาน ทราบข่าวว่าเขากั้นถนนเพราะความจนขออาหารชาวบ้านกิน โทรศัพท์แจ้งไปที่กองบัญชาการทหารสูงสุดขอให้สั่งทหารกองพล4ส่วนหน้าเฉพาะกิจที่เชียงคำ สำรวจด่วน จากวันโทรศัพท์เข้าไปเป็นวันที่4เขาแจ้งยอดมาได้ทันที แต่นี่ตำรวจอุทัยธานีถ้าทำงานตั้งแต่วันที่22ถึงที่25ส่งบัญชีไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ใช่ตำรวจ กินเงินเดือนเสียเงินเดือนเขาชาวบ้านเขา ก็ไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งนี้ให้เสียเงินชาวบ้าน พูดล้อท่านเล่น แล้วก็นึกว่ามันเวลากระชั้นไปจากวันที่22ถึงที่25นี่ต้องส่งบัญชีก็ยาก แต่ที่ไหนได้แล้วจากวันที่22พอวันที่23เวลาประมาณ9 โมงเช้า ท่านร้อยตำรวจเอกประจวบสารวัตรปกครองป้องกันอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี เอาบัญชีถือโล่มาแล้วตำรวจทำงานกันตัวเป็นคนทั้งกลางวันกลางคืนทำได้แล้วถูกต้องตรง นี่ที่ดีเขามี ไอ้ที่เลวมันก็มีจะไปด่าเขาด่านะไอ้คนในเครื่องแบบอ่ะข้าราชการพลเรือนข้าราชการตำรวจข้าราชการทหาร อย่าไปชื่อข้าราชการพลเรือนเลวข้าราชการตำรวจเลวข้าราชการทหารเลวนี่ยายังไม่ถูก มันต้องด่าเป็นตัวตัวว่าไอ้ตัวนี้มันเลวไม่ใช่ตำรวจเลว คนที่เป็นตำรวจคนนั้นมันเลว คนที่เป็นทหารคนนั้นมันเลวคนที่เป็นข้าราชการพลเรือนคนนั้นมันเลว อย่าไปยกยอดว่าตำรวจเลวทหารเลวข้าราชการเลวไม่ถูก ต้องบอกไอ้คนที่มันเป็นคนนั้นมันชื่ออย่างนั้นมันเลวมันถึงจะถูก เป็นอันว่าอย่างพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยเป็นพระราชาแต่ว่ามีสภาพเป็นโจรไม่ว่าจะไม่ด่านะไม่ยุ่ง ให้ปากมันเสือกเวลามันเยอะไป เรื่องมันเหลือน้อยก็หาเรื่องพูดมันมากๆดีไม่ดีใครก็มา เอาอะไรก็แทกปากจนเลือดออกจนได้ไม่ช้าหรอก ระวังให้ดีนะ จะมากระแทกกันเฉยๆไม่ได้นะมีมือมีเท้านะ ไอ้ขันธ์ห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะมันอยากจะชกใครหรือไงก็ตามเรื่องของมันจะไม่ได้ว่าอะไรมันนะไม่ได้ห้ามมันขี้เกียจมันแก่แล้วก็ห้ามไม่ได้ มันป่วยแล้วก็ห้ามไม่ได้มันตายแล้วก็ห้ามไม่ได้มันจะตีหัวใครก็ห้ามมันไม่ได้เหมือนกัน ไอ้ที่พูดนี้พูดเล่นสนุกสนุกนะ เอาจริงๆจังๆวิ่งหนีชาวบ้านยังไม่ได้เลยไปโถเวลานี้ไม่เคยไหวหรอก พูดมันเล่นฟังเพลินๆดีไม่ดีไม่ช้าเขาหาว่าอ๋อไอ้ลิงถุงนี่ มันเลวแบบนี้นี่เวลานี้ยังมีคนเขาด่าอยู่ คนเขาด่าไอ้คนด่านี่ตายไปหลายคนแล้วนะ มันยิ่งใครเขายิ่งด่ายิ่งแช่งแบบไหนเขาตายแบบนั้น เวลานี้คนที่กลั่นที่แกล้งชิบหายไว้ป่วงไปเยอะแยะแล้วทรัพย์สมบัติชิบหายไปเลย ตายโหงก็ไปก็มีตายก็ไปเกินกว่า20 คนละ2 ปีเนี่ย และชิบหายขนาดทรัพย์สมบัติไม่เหลือเลย ความจริงไม่ได้ทำชิบหาย นั่นมันเป็นความชั่วของเขาก็หาความชิบหายของเขาเอง จะไปโทษอาตมาไม่ได้อาตมาไม่ได้รู้เฉยๆใครเขาบอกว่าช่างมันช่างมัน เขาบอกว่าท่านเขาคิดจะฆ่าท่านเขาบอกเอ้ยไม่ฆ่าฆ่าฉันก็ตายไม่ฆ่าเขาตายไอ้คนจะฆ่าฉันมันก็ตายเหมือนกันแหละ คนที่สุดมันเสือกตายไปก่อนก็ช่างเป็นเรื่องของมันไปได้แล้วดีไม่ดีเขาจับลากไปฆ่าตายซะบ้าง อ้าวอยู่ทรัพย์สมบัติมีเล่นไพ่เล่นโปที่หายไม่ป่วงไปเข้าคุกเข้าตารางไป อย่าไอ้คนอยากจนก็เหมือนกันนะบอกแล้วบอกอย่าจนอย่าจนอย่าอยากจนเลยบอกอยากจน ไม่ทันถึง2 เดือนเดือนเศษจนบรรลัยบรรทุนผลสุดเข้าคุกเข้าตารางไปนี่ไม่ใช่พระแช่ง เขาทำของเขาเองไม่ใช่พระแช่งพระไม่แช่งใคร คุยกันต่อไปเขาท่านนาเศรษฐีบอกว่าในเมื่อข้าพระองค์ไม่ต้องการเป็นพระราชา แต่ว่าจะเป็นพระราชาหรือจะเป็นโจรอย่างนั้นท่านก็ตาม ไม่สามารถจะถือแม้เอาได้แม้แต่เส้นด้ายชายผ้าเป็นของข้าพระองค์ได้ เพราะว่าถ้าพระองค์ข้าพระองค์ไม่พึงจะให้ไม่มีทางได้ พระราชา จึงตรัสว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการ ฉันจะเอาเดี๋ยวนี้จะถือเอาตามความพอใจของท่าน ไหนเนี่ยหนังสือว่าไงพระราชา ก็ฉันจะถือเอาตามความจะพอใจของท่านได้อย่างไง นี่หมายความว่าในเมื่อของทรัพย์สมบัติมันมีค่านี่ ฉันจะไปถือไปรอให้แกพอใจให้ฉันนั้นไม่มีทางหรอก ฉันจะเอาตามใจฉัน ท่านมหาเศรษฐีกล่าวว่าข้าแต่สมมติเทพแต่ความจริงต่อหน้าพระพุทธเจ้านะไม่น่าจะหน้าด้านแบบนี้เลยพระราชาเนี่ย ไอ้คนหน้าด้านอย่าง พระเจ้าชาติศัตรูเดี๋ยวนี้มันมีบ้างไหมนะ มหาเศรษฐีกล่าวว่าข้าแต่สมมติเทพถ้าอย่างนั้น แหวน20วงเหล่านี้ที่นิ้วมือ ทั้ง10ของข้าพระพุทธเจ้ามีอยู่มา20วงนี่ เอ๊ะมันยังไงนะถ้าจะนิ้วมือ10วงนิ้วเท้า10วงละมั้ง ใช่ไหม ก็มือมันมี10นิ้วใส่10วงใส่นิ้วเท้าอีก10นิ้ว นี่ดูฟังก่อน ท่านเศรษฐียังกล่าวทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ ถ้าอย่างนั้นแหวน20วงเหล่านี้ ที่นิ้วมือทั้ง10นิ้วของข้าพระพุทธเจ้ามีอยู่ ข้าพระองค์ไม่ปรารถนาถวายแหวนเหล่านี้ แก่พระองค์ถ้าพระองค์ทรงสามารถแล้วก็ เชิญพระองค์ถือเอาให้ได้เถิดพระเจ้าค่ะเอาแล้วก็ท้ากัน พระราชาได้ฟังอย่างนั้นประทับนั่งกระยงลุกขึ้นนั่งกระยงแม้พระราชาแบบนี้ก็มีด้วย ไม่ได้ความจริงถ้าเป็นข้าราชการแบบนี้ถูกไล่ออก ลุกขึ้นนั่งกระยงบนพื้น เมื่อจะทรงกระโดดโอ้โห นี่ขนาดกระโดดใช่ไหม เมื่อจะทรงกระโดดก็ย่อมกระโดดสามารถกระโดดได้สูงถึง18 ศอก เวลาที่ประทับยืนเมื่อทรงกระโดด ก็ย่อมจะกระโดดได้ถึง80 ศอกอ๋อถ้านั่งอยู่สามารถจะกระโดดได้กำลังมากโดดทั้ง18 ศอก ถ้ายืนอยู่แล้วก็โดดได้ถึง80 ศอก พระราชาทรงมีกำลังมากอย่างนี้ จึงกระโดดเข้าไปเข้ามาแล้วก็กระโดดเข้ามาข้างโน้นบ้างข้างนี้บ้างเอาแล้วบาลีนี่ยุ่งจริง แล้วก็จึงโดดเข้าไปดึงแหวนจากนิ้วแค่นี้พอแล้วแหมเขียนเกะกะเหลือเกิน จึงโดดเข้าไปแล้วก็จับแหวนในนิ้วมือดึง ดึงไปดึงมา ดึงเพื่อจะถอดแหวนแม้สักวงหนึ่งให้ได้เลย พระมหาเศรษฐีไม่ว่าอะไรดึงก็ดึงเชิญนั่งเฉยๆลำดับนั้นท่านเศรษฐีได้กราบทูลกระทาเธอว่าข้าแต่สมมติเทพ ขอพระองค์ จงทรงลาดผ้าสาดกก็ดึงไม่ออกพูดง่ายๆก็แล้วกันดึงไหมก็ดึงไม่ออก พระเศรษฐีก็บอกว่าขอพระองค์อย่าเอาผ้าสาดกที่มีราคาแพงวางไว้ และนำนิ้วทั้งหลายเหล่านั้นให้ตรง แหวนแม้ทั้ง20วงจะหลุดออกเอง แน่ พระทำอย่างนั้น เศรษฐีก็ทำ ถ้าไม่ต้องมือรูดแหวนก็หลุดไปทั้ง20วง ลำดับนั้นท่านมหาเศรษฐีกล่าวทูลกับท้าวเถรว่าข้าแต่สมมติเทพ ใครๆไม่สามารถที่จะถือเอาทรัพย์สมบัติอันเป็นของข้าพระองค์ได้ ด้วยการอย่างนั้นอย่างนี้เอาแบบไหนมันก็ไม่ได้กระโดดโลดเต้นก็ไม่ได้ เพราะว่าข้าพระองค์ไม่ปรารถนาจะให้ดังนี้แล้ว จึงเกิดความสลดใจแก่ พระอริยาบถของพระราชา เห็นว่าพระราชานี่มีสภาพเหมือนลิง และพระราชามีสภาพเป็นเด็กจึงได้กราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ ขอพระองค์จงทรงอนุญาตเพื่อการบวชแก่ข้าพระองค์ เพราะเศรษฐีนี่พระราชาตั้งในพ่อตั้งพระเจ้าพิมพิสารตั้ง ท้าวเสือเธอก็ดำริว่าเมื่อเศรษฐีนี้บวชแล้ว เราก็จะยึดเอาปราสาทได้สะดวก จึงได้ตรัสว่าถ้าเช่นนั้นท่านจงบวชเถิด ด้วยพระดำรัสเพียงคำเดียวเท่านั้นท่านเศรษฐีนั้นก็บวชในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ในการต่อมาไม่นานนักก็ได้บรรลุอรหัตผลมีชื่อว่าโชติกะเถระ ในขณะที่ท่านบรรลุอรหัตผลนั่นเอง สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมด ก็อันตรธานหายไปเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่เกิดมาด้วยบุญ บรรดาพวกเทวดาก็นำภรรยาของมหาเศรษฐีนั้น มีชื่อว่าสตุละการกายะ นั้นไปสู่อุตรกุรุทวีปเพราะบ้านเดิมเธออยู่ที่นั่น หมดกันไป พระราชาผู้โลภก็หมด ตอนนี้ตามพระบาลีเหลือเวลา4 นาที พระบาลีที่วางหัวข้อว่าพวกภิกษุเข้าใจว่าพระเถระอวดอุตริมนุสธรรม ท่านกล่าวว่าต่อมาวันหนึ่งบรรดาภิกษุทั้งหลาย เรียกพระโชติกะนั้นมาแล้วถามว่าโชติกะผู้มีอายุ ก็ตัณหาในปราสาท หมายความการอยากจะได้ คือความต้องการคือความรักในปราสาทที่ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ หรือว่าในหญิงนั้นของท่านยังมีอยู่หรือ พระก็ถามนะแต่พระคนนี้เป็นพระที่เป็นปุถุชนพระอริยเจ้าที่ไม่โง่แบบนั้น ท่านโชติกะเศรษฐีก็ตอบว่ามันไม่มีความรู้สึกแล้วท่านผู้มีอายุ ทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ดีแม้ภรรยาก็ดีไม่มีความต้องการในผม ผมไม่มีความรู้สึก บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นปากบอนในพระสมัยก่อน พูดอย่างนั้นเข้าใจเขาพยากรณ์ความเป็นอรหันต์ จึงได้กราบทูลองค์สมเด็จพระทรงทันว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า โชติกานี้กล่าวไม่จริง พยากรณ์ตนเป็นอรหันต์ สมเด็จพระทรงทันจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุตรของเราไม่มีตัณหาในปราสาทหรือในหญิงนั่นเลย ดังนี้แล้วจึงได้ตรัสบาทด้วยคาถาว่าผู้ใด ละตัณหาได้แล้วในโลกนี้ เป็นผู้ไม่มีเรือน เว้นเสียได้ เราเรียกผู้นั้นซึ่งมีตัณหาพบสิ้นแล้วชื่อว่าเป็นพราหมณ์ พอจบพระธรรมเทศนาประชาชนเป็นมากมีพระปากบอนด้วยก็พากันบรรลุอริยมรรคอริยผลมีพระโสดาบันปฏิพระโสดาบันเป็นต้น อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เรื่องราวของโชติกาเศรษฐีเนี่ยอาตมาสร้างมาช้านาน เพราะว่าเวลาการไม่มีทำได้นิดหนึ่งหน่อยหนึ่งก็หยุดไป จนกระทั่งพระที่ได้มีหน้าที่บันทึกท่านบอกว่าทำให้จบพระที่เถอะ สิ้นเวลามา1 ปีแล้วเรื่องก็สั้น ก็เป็นนั้นว่าวันนี้จบก็ถือว่าหมดกรรมกันที สำหรับเรื่องโชติกาเศรษฐีจบก็ขอท่านทั้งหลายผู้รับฟังผู้มีจิตเป็นกุศล ขอทุกคนจงพ้นผู้มีโชคลาภในโลกเช่นเดียวกับโชติกาเศรษฐี และขอจงมีบุญบารมีเช่นเดียวกับโชติกาเศรษฐีคือความไม่ปรารถนาในลาภ ในความเป็นมหาเศรษฐีมีเพียงใดขอให้ใจของท่านทั้งหลายเข้าถึงความเป็นพระอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนาเช่นเดียวกับโชติกาเศรษฐีจะได้มีความสุขต่อไป สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี